ตื่นตาตื่นใจดีค่ะ
อลังการ
มีผู้คนสนใจเยอะ
คนเยอะขายของดีนะครับ
ขายได้เรื่อยๆเลยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายของดีครับพี่
คนที่มาเที่ยวมากกว่าปีที่แล้วครับผม
หนูขายหมดทุกวันเลยนะคะพี่
เศรษฐกิจดีมากค่ะคึกคักดีค่ะ
ปีนี้รู้สึกว่ามีสีสันมากกว่าทุกๆปีเลยค่ะ
งานตรุษจีนนครลำปางปีนี้นะครับในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือว่ามาเที่ยวงานนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
งานตรุษจีนของลำปางปีนี้นะคะหนูรู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจดีค่ะเพราะว่าแสงสีสวยมาก
วันนี้แต่งชุดจีนมาถ่ายรูปกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าอลังการ
ของอร่อยอร่อยก็เยอะนะคะของลำปางเรา
มีของกินเยอะแล้วก็แบบมีผู้คนสนใจเยอะอ๋อแล้วก็มีการแสดงที่เกี่ยวกับจีนอะไรอย่างนี้ทำให้แบบวันตรุษจีนก็สามารถสืบต่อเนื่องไปได้
มีพูด้วย
ของกินอร่อยมากค่ะทุกร้านเลย
นี่
กุ้ยช่ายอร่อยค่ะ
มีวัยรุ่นมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลยค่ะ
ตรุษจีนนครลำปางปีนี้ในมุมมองของพ่อค้าเป็นยังไงบ้างครับ
ตรุษจีนนครลำปางปีนี้ดีครับผมรู้สึกว่าดีทั้งสามวันเลยมาในปีที่สองแล้ว
ค่ะตรุษจีนนครลำปางปีนี้หนูก็รู้สึกว่าคนเยอะนะคะตั้งแต่วันแรกแล้วก็เมื่อวานก็เยอะก็คือตลอดสามวันที่ผ่านมาก็คือขายได้เรื่อยๆเลยค่ะออกเรื่อยๆเลย
งานตรุษจีนปีนี้ก็รู้สึกว่าคึกคักครับคนมาเดินเยอะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายของดีครับพี่
ตรุษจีนปีนี้ถือว่าจัดงานได้ค่อนข้างดีมากครับแล้วก็คนที่มาเที่ยวมากกว่าปีที่แล้วครับผมร้านค้าอาหารก็หลากหลายมากขึ้นครับ
ลูกค้าวันแรกแบบเยอะมากเยอะจริงๆแล้วก็เขาจัดแบบใหญ่จริงๆค่ะพี่ไม่ใช่แค่คนลำปางนะคะพี่ลูกค้าที่เชียงใหม่หนูก็มาลูกค้าที่กรุงเทพก็มีนะคะพี่ใช่เยอะมากค่ะแล้วเขาทำแบบกิจกรรมเด็กๆได้ได้ออกกิจกรรมแต่งตัวแบบน่ารักจริงๆค่ะ
งานตรุษจีนนครลำปางปีนี้นะคะคนเดินเยอะมากเลยค่ะ เศรษฐกิจดีมากค่ะคึกคักดีค่ะ
สำหรับตรุษจีนนครลำปางปีนี้นะคะก็บรรยากาศคึกคักมากๆค่ะคนเยอะตั้งแต่วันแรกที่มีการจัดงานเลยนะคะปีนี้รู้สึกว่ามีสีสันมากกว่าทุกๆปีเลยค่ะค่ะสำหรับร้านบ้านมหาเสน่ห์นครหลวงไทยของเรานะคะก็อยู่ใน location บนถนนประสานไมตรีซึ่งเป็นถนนที่จัดงานตรุษจีนพอดีเลยเป็นย่านไชน่าทาวน์ของเมืองลำปางนะคะถือว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเพราะว่าเราผลิตสินค้างานดีไซน์ที่เป็นเสื้อผ้าลายอัตลักษณ์ลำปางอยู่แล้วทำให้มีนักท่องเที่ยวเองแล้วก็ชาวลำปางหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบว่ามีร้านอยู่ในบริเวณนี้ได้มีโอกาสค่ะมาเดินเล่นเดินชมเดินช็อปก็มีคนรู้จักร้านมากขึ้นค่ะ
ในฐานะเด็กรุ่นใหม่นะคะอยากแนะนำเทศบาลนครลำปางว่าอยากให้เพิ่มร้านอาหารเพิ่มค่ะหนูหิวค่ะ
ปีนี้ก็รู้สึกประทับใจใช่ไหมครับ
ประทับใจค่ะ
อาจจะมีเพิ่มที่จอดรถอะไรประมาณนี้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
อยากได้จุดถ่ายเลจุดถ่ายรูปเพิ่มด้วยค่ะ
อาจจะเป็นจุดถ่ายรูปที่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรแบบนี้ส่วนอย่างอื่นทุกอย่างก็โอเคขอบคุณค่ะ
ผมจะมาอีก
สิงโตที่ไต่เสาขึ้นไปนครสวรรค์แล้วก็ทีมอ่องกออยากให้มา จะได้ให้ให้ยิ่งใหญ่กว่านี้
กิจกรรม เออ
อ่า
ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่
อ่าปีนี้ปีนี้คึกคักนะคะ
ยิ่งใหญ่แล้วแต่ว่าเขาอยากให้คึกคักกว่านี้อีกนี่นะ
ปีนี้คึกคักมาก
คึกคักคน
เจ้า
คนก็มาเยอะด้วย
คนมาเยอะ
การเข้าค่ะอยากให้เปิดสองทาง เพราะว่าลูกค้าจะได้ผ่านทั้งสองทางเลยเพราะอันนี้ออกได้ทางเดียวใช่ไหมคะพอลูกค้ากลับตรงนี้ก็เหมือนเข้ามาทางนี้แล้วฝั่งนู้นมันก็จะขายได้น้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากขอบคุณผู้จัดการผู้จัดงานแล้วก็สตาฟค่ะเขาดูแลดีมากความสะอาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าไม่มีอะไรนะครับ แนะนำก็ ดีอยู่แล้วครับปีนี้ที่อยากขอบคุณก็คือคนจัดงานครับ แล้วก็เทศบาลนครลำปางนะครับ ที่ให้โอกาสมาขายตรงนี้ครับผม
มันไม่มีที่ติค่ะพี่จริงๆเทศบาลเขาจัดใหญ่จริงๆค่ะพี่ไม่รู้จะแนะนำยังไง <laughs> เพราะว่าเขาเขาทำดีจริงๆค่ะหนูขอบคุณ อ่าเทศบาลดีกว่าค่ะเพราะว่าเขาจัดมาแล้วก็หนูก็ได้ลูกค้าเพิ่มแล้วลูกค้าที่ต่างจังหวัดที่ไม่ไม่เคยชิมของหนูลูกค้าได้ลูกค้าใหม่เยอะเราค้าขายทุกวันนะคะเอาจริงๆลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าคือหนูได้ขายก็เพราะว่างานมีงานกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะพี่
อยากให้เทศบาลจัดเวลา เวลาในการตั้งร้านครับให้เร็วกว่านี้อีกสักนิดนึง
ครับ
ครับเพราะว่าบางคนต้องแบบ ต้องมาทำสดอะครับมันจะช้าอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารนะครับที่มันจะซ้ำกันก็จะมีการแบบ feedback จากพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันว่าเออมันติดกันเกินไปประมาณนี้ครับผมที่เหลือดีทุกอย่างเลยครับ
ครับ
ก็คือถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็คือเรื่องของห้องน้ำอะค่ะ เพราะว่าบางทีผู้คนมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสถานที่ห้องน้ำเรายังไม่เอื้ออำนวยอะค่ะ ถ้ามีสุขาเคลื่อนที่ได้ก็จะดีอะค่ะ
ค่ะสำหรับคำแนะนำนะคะที่อยากจะให้ทางเทศบาลนครลำปางจัดในปีถัดๆไปก็คือการประชาสัมพันธ์ให้เยอะขึ้นอีกค่ะจะได้มีปริมาณนักท่องเที่ยวเยอะขึ้นอีกแล้วก็ปริมาณร้านค้าเยอะขึ้นอีกแล้วก็มีกิจกรรมค่ะตลอดทั้งวันตลอดทั้งงานได้เลยเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาดูกิจกรรมบนเวทีเองหรือว่าการแสดงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้เป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ